ร้อน
ขายอะไรคะเนี่ย
ขายไข่เห็ดกับถั่วค่ะ กับอันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
แล้วก็ใส่น้ำ หาน้ำก่อนหาน้ำมันไหนก่อน น้ำมันนี้ไหม เอาน้ำนมกับน้ำนี้ ทำมันนี้
จะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อย ไม่เผ็ดด้วย
ไม่เผ็ดด้วย แล้วมีอะไรมั่งอะคะ ส่วนประกอบของซุปอันเนี้ย
มีถั่วกับเห็ด
ไหนถั่วคะ อ๋อ แล้วมีแครอทหรือเปล่าคะ
มีค่ะ ใส่
เอาเทเบาๆสิคะ ไหนนี่เหรอแครอทเหรอคะ ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาท
อ่ะ แล้วทำกับข้าวไงไหน
นี่ก่อน อร่อยค่ะ อันนี้อร่อย ไม่เผ็ด อันนี้วงกลม
ลูกค้ารอนานแล้วค่ะ พิงกี้รอนานแล้วลูก
กับใคร พี่เน่า แล้วก็ใส่น้ำนม